เดี๋ยว ไหนครับผม
คร
เอัอตอนนี้อยู่กับช่องอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน
บ ตอนนี้คือยังไม่ได้คิดชื่อ
ใช่ว่าเรามานั่ง
แต่ตอนนี้คือจะถ่ายเป็นคลิปแรกที่จะลง
ใช่ ครับ
เดี๋ยวก็ คิดชื่อตอนไหน
ก็เดี๋ยวนั่งรถไปนั่งรถไฟไปที่ที่เราจะไปก็
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอคลิปได้ก็ลง
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
บูนะครับซี
ผมผมผมปาดนะครับ
เคนพุทโธครับ
แล้วคือ แต่ทริปนี้คือไปแค่สองไปแค่สองคนคนนี้คือเฝ้าบ้านก่อนรอบนี้
ใช่ตอนนี้เฝ้าบ้าน
ตอนนี้เฝ้าบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทาง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเดินทางเราจะ ถ่ายไปด้วย คุยไปด้วยไปตอนออกเดินทางกันเลยไหม
ได้ครับ
อยู่กับรายการ
ก็ตอนนี้ก็มาเอาของนะครับก็เดี๋ยวกำลังจะไป
แล้วมึงพูดครับทำไม
เราจะคุยกันแบบเพื่อนเข้าใจปะ
ก็ได้หมดอ่ะ
เฮ้ยเบาดิ
ก็ได้หมดอ่ะก็ก็พร้อมใส่อ่ะ
ก็เบาดิวะ
หยอก
ก็นี่ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะ ก็ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปอยู่หัวลำโพงนะครับ
แต่นี่
ครับทำไม ก็ตอนนี้ก็ถึงหัวลำโพงแล้วครับผม
ถึงเร็วเกิน หลับ
แต่จริงก็ไม่ได้ขึ้นรถไฟตอนนี้หรอกก็ขึ้นประมาณนู่นอะ ทุ่มครึ่งใช่ป่ะหนึ่งทุ่มครึ่งใช่ป่ะ
หนึ่งทุ่ม ทุ่มครึ่งเพราะว่ามามาเผื่อไว้อะ
ก็เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินก่อน
เปื่อย ร้อนด้วย
นั่งรอไปยาวๆไป
มันมีแอร์แต่เขาไม่เปิดโคตรร้อนเลย
สี่โมง
ไปดูข้าวกัน
ได้
ได้ตั๋วรถไฟมา ได้มานานแล้วแหละลืมให้ดู
ก็คือจองตั้งแต่โน่นอ่ะวันวันไหนนะ
วันจันทร์
ใช่
กูเนี่ยเป็นคนขับรถมานี่เพื่อมาจอง
ใช่
แล้วก็จ่ายตังค์ขับรถจากชลบุรีมาเพื่อมาจอง
คือจริงๆอ่ะก็ไม่คิดจะไปหรอกจะไปเอากล้องแล้วก็อยากไปเที่ยวแล้วก็เลยชวนไอ้ปาดไปด้วยตอนแรกกะจะไปคนเดียวคุยกันว่าเออจะลองมาทำ YouTube กัน ก็เลยไปด้วยกันเลยทีเดียว
แต่ตอนนี้ก็คือแบบไป ไปนี่คือยังไม่ได้จองที่พักอะไรเลยเพราะว่า
ก็คือไปแบบไม่มีแผน
ก็คือไปแค่ตอนนี้คือยังไม่ได้มีที่พักไม่ได้มีแผนว่าจะไปเที่ยวไหนแต่คือจะไปดูที่นู่นเลยว่าที่ไหนน่าไป
อ่าใช่
แต่แต่ไม่แล้วก็ไม่อยากไปในที่ที่คนไปเยอะแล้วด้วย
ใช่
อยากไปในที่ที่แบบว่าคนอาจจะยังไม่เคยไป หาดิ
ตั้งหาเอารถกันอีกทีนึง ก็ได้แหละก็ได้ไปที่ที่พวกเราอยากไปแหละตอนนี้ก็
อีกกี่ชั่วโมง
โอ้ย รอยาวๆ
ขึ้นรถขึ้นรถตอนหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มเลทไปหนึ่งทุ่มสี่สิบ
หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มสี่สิบครับ
นู่นอ่ะอีก สามชั่วโมงกว่า ก็ตามนั้นแหละ นั่งรอยาวไป
แล้วก็ความจริงอยากนั่งรถรถใหม่เห็นเขาบอกว่ามีรถใหม่ รถใหม่ที่เป็นไอ้ที่มันเป็นเบาะม่วงๆเพราะเนี่ยเป็นจองตู้ชั้นหนึ่งก็คือนอนด้วยกันสองคนหนึ่งห้อง
ใช่ ก็คือแบบเป็นเตียงอารมณ์แบบ
เตียง เตียงเตียงหอสองชั้น
เออเตียงเด็กเตียงเด็กหออ่ะเออใช่
ของตู้ใหม่อะมันเต็มก็เลยต้องนั่งรถไฟเก่าไปก่อนไว้ครั้งหน้า ครั้งหน้าเปิดได้นั่งใหม่
จะมีหรือเปล่าก็รอดูแล้วกัน อาจจะมีนะมั้ง
ต้องมีดิ
งั้นเดี๋ยวก็เจอกันอีกตอนขึ้นรถไฟเลยแล้วกัน
ตอนขึ้น ขึ้นรถไฟละ โอเคไปได้รีวิวรถไฟ ไม่ไหวแล้วง่วง
ง่วงอ่ะตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว หนึ่งทุ่ม ยี่สิบได้ สัปดาห์ที่หกโอเค
ออกปกติ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
หายไปหาย
เชียงใหม่ครับผม นี่นี่นี่อันนี้รถไฟเราอันนี้รถไฟเรา
ได้ เสียดายอดนั่งรถใหม่เลยมีแต่รถเก่าแล้วรถใหม่ไปอย่างนั้นนะ
เออ ไม่ เสียดายเว้ยมัน มันมันเต็มพอดีไง เราก็แบบ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงอะ ขึ้นเลยเหรอ ขึ้นเลยปะ ดูดิ
เดี๋ยวกูนำ
ไปไปไป สวัสดี
ถึงแล้ว
เรารอนวิลลี่
รถไฟ โคตรนานเนี่ย
มันมีสบู่ให้
สบู่
เชี่ยใช้ไม่หมดแน่นอนเลย
นี่คืออะไรอันนี้ก็เปิดทะลุอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นทะลุแน่เลยวะ
เอาเหรอ เออแล้วที่นอนอ่ะ
อืม นี่ไง หมอนที่นอน
เดี๋ยวขอทำอะไรเรียบร้อยก่อน
เจอกันนี่อีกสองนาทีเดินทาง
สองรีบเดินทางโดยประมาณ
กูไม่น่ารีบออกเลยจริงๆน่าจะออกสักห้าโมงนะ
เออ
เราออกจากบ้านมาตอนสามโมง มันรีบอะ
คือกลัวแบบกลัวรถติดกลัวนู่นกลัวนี่
ไม่รู้ว่ามันจะเดินทางมาเร็วขนาดนี้
รวมๆแล้วถ้านอนคนเดียวก็ โอเคอยู่อะแอร์ก็ไม่ได้ร้อนเกินไปแอร์ก็เย็นอยู่
ไม่ ถ้าถ้าเหมาห้องอ่ะจ่ายจะต้องจ่ายค่าเตียงล่าง แล้วก็บวกห้าร้อยเท่ากับพันเก้า
ก็ตีไปสองพันอะถ้านอนห้องหนึ่งแบบคนเดียวนะ
คนเดียวคือสองพัน
ตีไปสองพันไม่คุ้ม
สภาพไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นรถไฟใหม่อะ
รถไฟใหม่ผมบอกมันจะ
อ๋อ
ห้องใหญ่กว่าใหม่กว่าสวยกว่า ตอนนี้รถไฟก็ไปแล้วครับผม นี่ครับรถไฟไปแล้ว
ก็ชิน
นี่ อย่างดี นี่นะ การตอนเขาจัดเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวกูลองขึ้นดิเดี๋ยวกูลองขึ้นหน่อย โอเค บันได โอ้โห ที่นอนก็นุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเนี่ยเหรอ option เสริม
ชั้นเสริม กันตก ให้ห้องเรามันรกจังวะ ตอนนี้ก็กำลังจะนอนนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงแถวอยุธยาแล้ว
ใช่เหรอ
เออ บอกกันดีก่อนเลย
สวัสดีครับไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ